สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอ่านดาวอาทิตย์ย้ายเดินเข้าสู่ภพเรือนพันธุเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเกิดผลในด้านใดกับคุณบ้าง มหาอุดก็คือเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ดาวอาทิตย์จะส่งผลอะไรในภพเรือนพันธุชาวลัคนาราศีมังกรตามการแบ่งโหราศาสตร์ไทยคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่างที่บอกทุกๆครั้ง อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น จนกว่าจะดูดวงส่วนตัวดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไพ่ทาโร่จะบอกอะไร แต่วงเล็บว่าหมอหนิงยังไม่ได้เปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าต้องการ รู้ในรายละเอียดอื่นๆก็ชมในคลิป ที่หมอหนิงทำไว้กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณดวงคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงที่ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนพันธุกับชาวลัคนาราศีมังกร ว้าว ครอบครัวความสุขค่ะ 10 ถ้วย อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของความสุขในด้านของครอบครัวก็ได้นะคะ เพราะว่า 10 ถ้วยขึ้นมาใบแรกแบบนี้ 5 ไม้เท้า บางท่านก็กำลังเคลียร์บางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับยานพาหนะ รถรา หรือคนในบ้านหรือคนในครอบครัวก็ได้ หรือญาติพี่น้องก็ได้ ช่วงนี้น่าจะได้เคลียร์กันในบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็9ไม้เท้าขึ้นมา 8 ดาบขึ้นมา 3 เหรียญ 8 ถ้วย 10 ไม้เท้า สเตรง 9 ดาบ แล้วก็ 4 ไม้เท้า บอดี้ แล้วก็ ลำดับความสำคัญ Truth ความจริง จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ตัวคุณอาจจะอยู่ใน ช่วงเวลาของการเคลียร์ปัญหาหรือ คิดที่จะเปลี่ยนแปลงเคลียร์บางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิตหรือหาความสุขความ balance กับชีวิตของตัวเองก็ได้มันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีจุดเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น คุณอาจจะมองหาโอกาสใหม่ๆงานใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆหรือเคลียร์ปัญหาเพื่อไป สู่จุดใหม่ที่ดีกว่านี้อาจจะ ปัญหาเก่าๆหรือความวุ่นวายก็ได้ในบางท่าน คุณเป็นคนที่ ถ้าก่อนหน้านี้มองจากภาพรวมตรงนี้ก็คือเป็นคนที่คิดมากกับทุกเรื่องมันมีปัญหาเข้ามารอบตัวคุณให้คุณต้องจัดการ แต่คุณก็เป็นคนที่อาจจะดูแลคนอื่นๆเป็นคนที่แบกภาระเยอะเหมือนกันเป็นคนที่เป็นผู้นำถ้าอยู่ในบ้านก็ต้องเป็นทางชาวหน้าเนาะก็มีภาระที่จะต้องจัดการในทุกๆเรื่องไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่ ทุกๆคนไม่มี การตัดสินใจได้ถูกคือภาวะการเป็นผู้นำของคุณมัน ทุกคนต้องพึ่งคุณหมด แล้วก็เป็นช่วงที่คุณรับภาระหนักมากๆจริงๆบางท่านเป็นภาระของเรื่องของการเงิน เป็นภาระหนี้สินต่างๆหรือเป็นคนที่จะต้อง รับผิดชอบ ทุกๆอย่าง อาจจะเกิดข้อจุดเปลี่ยนสำหรับคุณณปัจจุบันอาจจะมีเรื่องต้องเคลียร์ต้องจัดการปัญหาในบ้านปัญหางานช่วงนี้มันรุมเร้าเข้ามาทำให้คุณบางท่านก็นอนไม่หลับเนาะจิตตกเป็นเรื่องที่มัน ไม่รู้จะเคลียร์ยังไงเพราะว่าบางครั้งมันก็เป็นปัญหาเดิมๆปัญหาที่ไม่รู้จบในเรื่องของครอบครัว มันก็ส่งผลให้คุณในเรื่องของปัญหามันก็ ทำให้คุณคิดงานไม่ออก ทำให้คุณนอนไม่หลับทำงานไม่เต็มร้อย มันมีภาวะแบบนี้ค่ะวนซ้ำๆมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันท้อแท้เนาะแต่ก็ไม่สามารถจะบอกจะ คุยอะไรได้มากกว่านี้หรือเคลียร์ให้มันจบสิ้นไปได้ บางครั้งคุณก็เหมือนกับหน้าชื่นอกตมนะใครบางคนแบบมองคุณ ว่าดูคุณแข็งแกร่งดูคุณ perfect ดูคุณเป็นคนที่สง่างามแต่ภายในใจของคุณ คุณก็อยากจะบอกจะเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอเนาะแต่ว่าบางครั้งมันก็ทำไม่ได้ด้วยความที่หน้าตาทางสังคมหรือต่างๆมันอาจจะต้องเป็นภาพลักษณ์ที่คุณจะต้องรักษาไว้ แต่ณปัจจุบันคุณอาจจะคิดได้ปลงตกกับสิ่งที่คุณทำอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงอาจจะเป็นเรื่องหลอกที่คุณรู้สึกมันรับไม่ได้เนาะรู้สึกว่าอยากจะเป็นตัวของตัวเองอยากจะปลดปล่อยอยากจะ สละปัญหาทุกๆอย่างไว้เบื้องหลังคุณอยากจะก้าวหน้าเติบโตในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็แสงนำทางของความรู้สึกว่ามันมีความสุขมากขึ้น บางครั้งคุณต้องตัดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปบ้างในชีวิตของคุณ ก็มีโอกาสนะคะจากหน้าไพ่นี้ขึ้นมา คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่คุณจะต้องยืดหยุ่นกับชีวิตบ้าง บางครั้งปัญหาอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าที่คุณรู้สึก แต่ว่าบางครั้งด้วยความที่คุณแบกไว้ทุกอย่าง มันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ เหมือนคุณจะต้องลอง บางครั้งอาจจะต้องลองยืดหยุ่นกับมันบ้าง หรือมีขอบเขตให้กับตัวเองบ้าง เพื่อให้ จิตใจแล้วก็ร่างกายไปพร้อมกัน เพราะว่าจากหน้าไพ่คุณดูไม่ค่อยรักตัวเองเนาะ แล้วก็ อาจจะโทษก็ได้ค่ะ โทษว่าตัวเองทำไม่ดี โทษว่าตัวเองปล่อยปละละเลย หรือ ทำไม่เต็มที่ ไม่เต็มร้อยอะไรแบบนั้น แต่จริงๆแล้วคุณทำตาม สัญชาตญาณของตัวเอง ทำตามความสามารถของคุณได้เต็มที่แล้ว แต่ว่าความจริงก็คือคุณแบกรับหน้าที่รับผิดชอบที่มากเกินไป แล้วก็ความรู้สึกคุณเอาไปทุ่มเทกับมันจนมากเกินไป ทำให้คุณในบางคนอาจจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยที่คุณเป็นอยู่ แล้วมันเป็นเรื้อรังไม่หายเนาะ ก็เป็นเรื่องของการกลับมาดูแลตัวเอง เพราะไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณจะต้องลำดับความสำคัญในตัวคุณในเรื่องของการใช้ชีวิตในแต่ละวัน คุณต้องรู้ว่าความจริงของคุณก็คือคุณไม่สามารถจะแบกทุกคนไว้บนหลังได้ คุณจะต้องสละ คุณต้องมีขอบเขตให้กับตัวเองบ้าง คุณจะต้องกลับมารักตัวเองบ้าง เพื่อให้ชีวิตเติบโตได้ด้วยการที่คุณอาจจะจุนเจือคนอื่นได้ แต่คุณจะต้อง มีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของสภาวะจิตใจ แล้วก็งาน แล้วก็ เราค่อยแบ่งปันไปหาคนอื่น ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกเนาะ ในเรื่องของ การงานจากหน้าไพ่คุณเป็นคนที่รับผิดชอบอะไรเยอะมากๆ แต่ว่าด้วยความเป็นภาวะการผู้นำ คุณทำอะไรก็มีคนคอยตามเนาะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในอายุที่ยังไม่เยอะจากหน้าไพ่นี้ คุณน่าจะมี ความรับผิดชอบที่สูงด้วยความเก่งด้วยความสามารถของคุณ ด้วยความที่เป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็ได้ในบางท่าน บางคนก็เป็นคนที่ผ่านบททดสอบมาเยอะผ่าน การล้มลุกคลุกคลาน การเจ็บในเรื่องของคน โดนหักหลัง นินทา หรือทำอะไรลับหลังคุณก็ได้ คุณดูอดทนมากๆ เป็นคนที่สู้ชีวิตสุดๆ แล้วก็ไม่ว่างานเล็กงานหนักงานเบาคุณทำได้หมด แล้วก็ เป็นคนที่เพียรพยายามมากๆ จนกว่าจะ เติบโตก้าวหน้าและมั่นคง คุณก็ตอนนี้อาจจะมีชีวิตที่สบายขึ้นในบางท่านนะคะ มีชีวิตที่สบายขึ้น มีครอบครัวที่ดี แต่ว่าบางครั้ง คุณก็ยังอยู่ในจุดที่ มันมี ความวุ่นวายในเรื่องของงานเนาะที่ต้องจัดการ บางท่านก็เป็นปัญหาในเรื่องของตัวบุคคล เป็นเรื่องของการแบบอาจจะไม่ค่อยคุยกัน อาจจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของงาน คุยกันไม่ค่อยลงตัว อาจจะด้วยความที่คุณมีอีโก้อัตตาหรือ ความตั้งใจหรือความเก่งของคุณอาจจะเหนือกว่าคนอื่น และทำให้คนอื่นแบบ เหมือนกับว่า เขารู้สึกว่าคุณไม่ค่อยรับฟังสิ่งที่เขาพูด มันก็เลยเกิดปัญหาเนาะ ดาวอาทิตย์มาจุดนี้อาจจะหมายถึงระวังเรื่องของอีโก้อัตตาของตัวเอง ความรู้สึกมั่นใจจนเกินไป การสื่อสารที่ผิดพลาดได้ แล้วก็ทำให้คุณกลับมาเครียดซะเอง หรือไม่ก็จะเกิดปัญหาทำให้คุณ แก้ปัญหาไม่จบ พอเดวิลขึ้นมา ความมีอีโก้อัตตา ความเป็นตัวตนของคุณ หรือความ สิ่งที่คุณอยากจะ เหมือนกับครอบงำคนอื่นนะคะ ก็จะต้องผ่อนคลายหน่อยเนาะ ก็พยายามที่จะต้อง รับฟังผู้อื่นให้เยอะ เพราะมันมีเกณฑ์การเกิดความผิดพลาด แล้วก็ปัญหาภายในเรื่องของตัวบุคคล ตัว เพื่อนร่วมงานหรือผู้ใหญ่ก็ได้ มันจะต้องค่อยๆเคลียร์ หมายถึงว่า ค่อยๆยืดหยุ่นกับสิ่งที่ คุณ เหมือนพยายามอย่าไปกดดันคนอื่นมาก หรือครอบงำคนอื่นมาก เหมือนจะต้องคล้อยตามบ้างในบางครั้ง แต่เราก็กลับมาทบทวนที่หลัง แล้วค่อยเหมือนให้คุณยืดหยุ่นกับเรื่องของงานมากขึ้น มันจะทำให้คุณแก้ไขปัญหาและผ่านปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะ เดอะซันขึ้นมางานคุณยังไงก็จะดีขึ้น แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะ ควบคุม ทุกสิ่งทุกอย่างได้ลงตัว แต่คุณต้อง balance กับมันเนาะ บางท่านก็มีโอกาสที่คุณจะได้หลุดพ้นปัญหา ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ แต่อาจจะต้อง ทิ้งอีโก้อัตตาของตัวเอง อาจจะ ต้องระวังในเรื่องของการ มันมีอยู่แล้วเนาะ มันระวังไม่ได้ แต่ว่าเราก็จะต้องเหมือนพิสูจน์กับตัวเองไป กับทุกๆคนว่า เรามีความจริงใจ แล้วก็ มันมีในเรื่องของคำนินทา คำโกหก คำหลอกลวง ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง ระวังในเรื่องของการ ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกแทงข้างหลัง แล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆ ถ้ามีในเรื่องของการต้องร่วมหุ้นลงทุนต่างๆ ต้องระวังในเรื่องของคนมาหลอกมาโกง วางผลประโยชน์ หรือไม่ก็เสียผลประโยชน์ก็ได้ คุณอาจจะคาดหวังไว้แล้วก็ได้ อาจจะต้องเสียผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง แต่แลกมาด้วยความสำเร็จก็เป็นไปได้นะคะ ในบางท่านเนาะ ก็มีเรื่องของความ สำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน แต่บางครั้งก็จะต้องแลกมากับการต้องเสียผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง หรือการต้องเสียใจ กับใครบางคน มันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเหมือนโดนนินทาลับหลัง โดนว่าลับหลัง ถูกใส่ร้ายป้ายสีอะไรต่างๆเกิดขึ้น แต่ว่าคุณก็จะผ่านไปได้นะคะ คุณสามารถที่จะยืดหยุ่นแล้วก็ปกป้องตัวเองได้ บางครั้งคุณไม่ต้องอธิบายสิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป แล้วเราก็ทำสิ่งที่อยู่ข้างหน้าให้มัน มีความสำเร็จ เพื่อเป็น สิ่งที่ทำให้คุณเหมือนกับให้คนอื่นเห็นว่าคุณ ไม่ได้เป็นอย่างที่เขานินทาอะไรแบบนั้น ความจริงทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของการเงินนะคะ การเงินมีความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ รายได้ต่างๆจะหลั่งไหลนะคะ คุณจะกลับมายืนหยัดได้ แต่ต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันก็อาจจะแอบแฝงมาในส่วนของคนที่อยู่เบื้องหลัง คนที่มาหลอกมาโกงมาหวังผลประโยชน์ หรือช่วงนี้ การพูดคุยกันถึงในเรื่องของการค้าการขายการมีผลประโยชน์ร่วมกับคนอื่น ต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง มันมีเกณฑ์นะคะ ที่จะโดนหลอกโดนโกงได้ ถูกหักหลังในเรื่องของการเงินได้ The Star การมีชื่อเสียงในสังคม คุณจะมีชื่อเสียง เงินจะเข้ามาจากชื่อเสียงเงินทอง ใครที่ทำในเรื่องของสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ หรือ connection ใหม่ๆ หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือทำร่วมหุ้นลงทุนกับครอบครัว ช่วงนี้ก็ มีโอกาสได้เงิน แต่ว่าปัญหาก็ยังเยอะแยะอยู่เนาะ ปัญหาจุกจิกกวนใจ ปัญหาที่จะต้องจ่าย มันก็ยังจะมีเยอะอยู่ คุณอาจจะต้อง จัดการในเรื่องของการแบ่งสัดส่วนให้ดี ในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของค่าใช้จ่าย อย่านำมาปนกัน เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะ เหมือนกับ เคลียร์ปัญหาไม่จบในเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถ้าใครนะคะ อยากจะซื้อบ้าน อยากจะยื่นกู้ในช่วงนี้ก็มีโอกาสจะได้นะ แต่ต้องวางแผนดีๆในเรื่องของการ เหมือนกับหาเงินได้เท่าไหร่ต้องมาหารต้องมาจัดการว่าเราสามารถที่จะผ่อนไหวไหม เพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะดึงเงินมาหมุนไม่ทันได้เหมือนกัน เพราะมันมีเรื่องให้ต้องเคลียร์ต้องจัดการเยอะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายของคุณมันเยอะอยู่ในช่วงนี้ด้วย แต่โดยรวมแล้วมันมีนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้บ้าน มีโอกาสที่คุณจะได้รถ มีโอกาสที่คุณจะได้งานหนักงานเหนื่อยเข้ามาในช่วงนี้ด้วย แต่มันก็จะนำมาซึ่งการมีเงินทอง การมีรายได้ แต่ว่าถ้าคุณจัดการปัญหาดีๆ หรือการวางแผนดีๆในเรื่องของการเงินก็มีโอกาสจะเติบโตก้าวหน้า แล้วก็มียังไงก็มีเงินก้อนเข้ามาให้คุณได้หยิบจับค่ะ เป็นช่วงที่จะมีเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร สุขภาพของคุณก่อนหน้านี้ก็ มันมีอาการของ โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเนาะหรือไม่ก็เป็นเรื่องของ การขั้นเนื้อขั้นตัว หรือบางท่านอาจจะเป็นโรคแพนิคเป็นโรคที่แบบซึมเศร้าก็ได้ในบางท่าน คือ มันมีเรื่องเข้ามากระทบหลายๆอย่าง มันทำให้คุณนอนไม่หลับ แล้วก็ ทำงานไม่เต็มที่ เหมือนกับว่าชาร์จแบตไม่เต็มที่เนาะ ก็มันทำให้คุณเครียด เป็นโรคเครียดนอนไม่หลับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันเลยเข้ามารุมเร้า เจ็บเนื้อขั้นตัวเป็นนู่นเป็นนี่ บางท่านก็เป็นโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้นะคะ ต้องเคลียร์ดีๆ บางท่านก็เป็นโรคเกี่ยวกับในเรื่องของ ไมเกรน แล้วก็ปวดคอบ่าไหล่หลัง บางท่านต้องระวังในเรื่องของการยกของหนัก อาจจะยกของหนักผิดท่าปวดหลังปวดเอวได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักของคุณเป็นอย่างไรจากหน้าไพ่นี้คนโสด มีเกณฑ์ที่ ถ้าใครโสดมายาวนาน ก็เป็นช่วงที่อาจจะมีความรักเข้ามา แต่ว่า มันเป็นเรื่องของการรักกับงานเนาะ อาจจะได้เจอกันจากการงานก็ได้ แต่ว่ามันเป็นความรักที่อาจจะมองถึงผลประโยชน์ก็ได้ มีเกณฑ์ได้พูดได้คุย แต่ว่าอาจจะ มันมีในเรื่องของสิ่งที่จะเป็นครอบครัวได้ คำพูดคำจาอาจจะ มาในเรื่องของการ มีความหวัง หรือหยอดความหวาน หยอดความหวังให้คุณก็ได้ แต่ว่าบางครั้ง มันอาจจะแลกกับผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอ มีเกณฑ์ที่จะมีความว้าวุ่นใจกับคนคนนี้ แต่ว่าต้องคบนานๆ ดูนานๆ เพราะว่าไพ่ของ8ถ้วยขึ้นมา อาจจะไม่ได้ไปถึงฝั่งก็ได้ ค่ะ เพราะมันมีเรื่องของการเงินการทองเข้ามายุ่งเกี่ยว มันมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะมีผลประโยชน์ ที่อาจจะเขาหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างกับคุณก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ความรักความสัมพันธ์กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร The Sun มีเกณฑ์จะมีข่าวดีนะคะ บางท่านก็เป็นเรื่องของความรู้สึกดีๆจะกลับมา ความรักครั้งเก่า ใครที่รอที่ห่างๆหายกันไป มีเกณฑ์จะกลับมานะคะ อาจจะพูดคุยกันถึงในเรื่องของ การทุ่มเทในเรื่องของครอบครัว การกลับมาเป็นครอบครัว หรือการสร้างหรือการก้าวข้ามผ่าน กับ เหมือนกับอยากเป็นครอบครัวด้วยกันอะไรแบบนั้น แต่ว่าความชัดเจนถามว่ามีไหม มันก็ยังไม่ 100% เนาะว่าจะชัดเจน แต่ว่ามันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่คุยกันในเรื่องของอนาคตได้ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เรียกร้องให้คุณกลับมาคบกันใหม่ก็ได้ในบางท่าน หรือถ้ายังคบกันอยู่ก็ยังรู้สึกความรู้สึกดีๆมันยังมีอยู่ มันมีความทุ่มเทให้กันอยู่ แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่ต้องศึกษากันไปอีกยาวๆเหมือนกัน เพราะ High Priestess ขึ้นมา ก็ยังไม่ได้บอกว่า มันเป็นเรื่องของการตกลงปรงใจหรือลงเอยหรือไปในทิศทางที่ดีได้เหมือนกัน เพราะว่า High Priestess ก็คือสิ่งที่มันเป็น สิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่เนาะ ก็อยู่แบบนี้ไปก่อนก็ยังโอเคกับคุณอยู่นะ คุณก็ได้เงินใช้ คุณก็ได้ ความรักดีๆ มีของขวัญของรางวัล ให้คุณได้โดยตลอดอยู่เหมือนกันเนาะเขาก็ยังทุ่มเทให้คุณอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร โอ้ช่วงนี้ดู หาเงินหาทองกันทั้งคู่เนาะ คบกันดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มันมีความโรแมนติกมากขึ้น ถึงจะมีความสันโดษไม่ค่อยคุยกัน แต่ลึกๆภายในใจยังรักกันมาก ยังมีความรู้สึกว่า ทุ่มเทให้กัน แล้วก็มีความโรแมนติกกันบ้างเป็นบางครั้ง ดูคุณจะทุ่มเทมากๆในเรื่องของการหาเงินทำงานหารายได้เข้าหาครอบครัว แต่ความรักก็ยังมี ถึงมันจะเป็นช่วงที่อาจจะไม่ค่อยคุยกัน อาจจะ มองถึงการแบบชอบอยู่ แบบสันโดษเนาะ ก็อยากมีเวลาเป็นของตัวเอง เหนื่อยกับการทำงานก็อยากจะอยู่กับตัวเองให้มากอะไรแบบนั้น ก็เป็นช่วงที่ถ้าคุยกันก็ยังคุยกันได้ เพราะว่า ควีนถือถ้วยขึ้นมา ยังไงคุณก็จะเป็นที่รัก ก็จะถูกตอบรับในด้านดี ความเป็นความโรแมนติกก็ยังมีอยู่ แต่ว่าบางครั้งอาจจะไม่ถี่หรือ มันเป็นเรื่องของการมีสิ่งดีๆ แต่ อาจจะไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่อะไรแบบนั้นเนาะค่ะ แต่ความรักก็ยังมีให้กันมากๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคุณ บทสรุปแล้ว ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงที่ ดาวอาทิตย์เป็น มหาอุดอยู่ในภพเรือน พันธุ ร่วมแรงร่วมใจสามเหรียญยังขึ้นมา ยังไงก็มีโอกาสความสำเร็จในเรื่องของการเข้าสังคม การมีคนอุปถัมภ์การมีคนช่วยเหลือ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ใครรองานได้งาน ใคร รอการร่วมหุ้นลงทุน มีเกณฑ์ได้พูดถึงการ ทำอะไรร่วมกัน มันเป็นนวัตกรรม อาจจะหมายถึงช่วงนี้คุณมองหาโอกาสของการ ขยับขยายเติบโตในเรื่องของกิจการงาน การเข้าสู่โลกออนไลน์สื่อโซเชียลแบบนั้นก็ได้นะคะ มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆ แล้วก็การเจรจาต่อรองใดๆช่วงนี้ดูเป็นผลดี มีเกณฑ์ได้บ้าน มีเกณฑ์ได้ย้าย หมายถึงอาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือย้ายบ้านเข้าบ้านใหม่ หรือ อาจจะหมายถึงการย้ายที่ทำงาน การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ขยันหมั่นเพียร ไม่พอใจ เป็นช่วงที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามา แต่เป็นความสำเร็จ การพูดการต่อรองการเจรจาช่วงนี้ดูเป็นผลดี มีคนรับฟัง เป็นที่น่าเชื่อถือ การมีความโดดเด่นในเรื่องของงานมากๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะโดดเด่นโด่งดัง การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางในเรื่องของการงาน แล้วก็มีการ ย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัย ย้ายบ้าน ย้ายที่ทำกินแบบนั้นได้ด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะดู มันมีการลงทุนหรือการเดินทาง ที่จะบ่อยขึ้น มีเกณฑ์ที่คุณเดินทางแล้วจะได้เงินได้ทอง เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการมี connection ใหม่ๆเข้ามา แล้วก็ อาจจะช่วงนี้ มีเรื่องให้ต้องคิดมาก มีเรื่องให้ต้อง วิตกกังวลบ้าง แต่คุณก็จะผ่านพ้นปัญหา ต่างๆไปได้ อาจจะ ต้องระวังในเรื่องของคนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ อาจจะหวังผลประโยชน์ หรือถ้าร่วมหุ้นลงทุน อาจจะต้อง ดูลึกๆในเรื่องของคนให้มาก เพราะมีเกณฑ์ที่ถูกหักหลังหรือผลประโยชน์รายได้มันจะเหมือนกับลดทอนลงไป ก็ชีวิตจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน แต่คุณต้องระวังในสิ่งที่อาจจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องของคนที่จะเข้ามาหวังผลประโยชน์ได้เหมือนกัน แต่โดยรวมแล้วยังไงก็มีเกณฑ์ได้รับความสุขกับการได้สิ่งที่คาดหวังไว้ด้วย และคุณก็จะรู้จักการปกป้องตัวเอง ด้วยการที่คุณเจออะไรมาหลายๆอย่างเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์ กดแชร์สำหรับการ ให้ค่าขนม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ